มันอัดอยู่หรือเปล่าโอเค มันอัดอยู่ เฮ้ยไงทุกคน สวัสดีนะ ฉันเชอรี่มอร์นิ่งสตาร์ผู้ก่อตั้งโรงแรม Hazbin Hotel ซึ่งกำลังไปได้สวยเลยนะขอบคุณที่มาถามนะอ้าวฉันแน่ใจว่าทุกคนคงจะรู้เรื่องกันอยู่แล้วนะคะว่าข่าวดีแล้วเรื่องที่เราได้รับไฟเขียวสำหรับซีซั่น3และ4ของ Hazbin Hotel
หยุดก่อน ฉันคืออ้อจะตัวตรงแล้ว
คุณสวัสดีไง
เออมือ
คุณเป็น
บลิสไม่ต้องออกเสียงตกโอ แล้วนี่เธอกำลังทำอะไรอยู่
คือว่านะ ฉันกำลังจะบอกทุกคนว่ามันน่าตื่นเต้นแค่ไหนแล้ว ที่จะได้ดูซีซั่นใหม่ของ Hazbin Hotel
เหรอดีใจด้วยนะเพราะข่าวนี้มันเชยไปแล้วนางบ้า จับสมเล็กๆของเธอไว้ให้ดี
โอเค
เพราะฉันจะประกาศว่า HelluvaBoss กำลังเข้าฉายที่ Prime Video แถมหักมุมนิดหน่อย มันก็ยังฉายที่บน YouTube อยู่ด้วยโคตรปังเธอคิดว่าโรงแรมแฮสบาวลูหนูนั่น จะเป็นซีรีส์นรกเรื่องเดียวที่ป๋าไม่ซอนอยากได้สินะ เขาอยากได้ทั้งหมดนี่เลย
โอ้สุดยอดไปเลย ว้าวยอดเยี่ยมไปเลยล่ะ ยินดีด้วยนะ สรุปว่ามันยังไงอะ
ฟังนะช็อกกี้ เดี๋ยวฉันอธิบายให้ฟัง
ฉันชาลี
ฟังให้ดีล่ะให้พวกเวน Prime Video จับมือกับ Spider Horse โอ้ชื่อไม่โคตรเฟี้ยวเลย เพื่อสนับสนุนการสร้างซีรีส์ที่เหลือของ HelluvaBoss ตอนเต็มๆ แบบโคตรแม่งทั้งดุนทั้งซีรีส์เต็มๆ ทั้งจัดเต็มทั้งแพ็คแถมที่เจ๋งที่สุดก็คือ การควบคุมการสร้างทั้งหมด ยังอยู่ในมือนางคนนี้เลย คนที่สร้างฉันขึ้นมานั่นแหละ เธอสร้างทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมดเลย
อย่าเรียกนางสิ ฉันรักเธอสุดๆเลย
แล้วหลังจากที่เข้าฉายใน Prime Video ประมาณเดือนกว่าๆจะปล่อยออกมาให้ดูแบบเต็มๆ ใน YouTube เหมือนที่เคยนั่นแหละ สรุปว่าเราก็ยังทำได้แบบที่เคยทำแต่เล่นใหญ่ขึ้น
อะไรนะมันข่าวดีสุดๆเลย
ยิ่งกว่านั้น ตอนนี้พวกเราจะได้มาแวะกวนตีนพวกเธอได้บ่อย
เดี๋ยวน่าจะไปกวนตีนใครนะ
นั่นสิ ขออีกแป๊บนึงนะ รู้จักคนที่ชื่อ Angel Dust บ้างหรือเปล่า
โอ้เฮ้ยโอเค โอเค เข้าใจแล้ว อย่าเฉลยหมดสิเราเข้าใจแล้ว
เธอนี่มันตัวดูความสนุกชัดๆ รู้ตัวบ้างไหม ฉันเป็นคนใจดีนะเว้ย ฉันชอบเป็นฝ่ายให้
ฉันชอบนิสัยแบบนี้ของนายนะบลิสจากใจเลย แต่นายก็ต้องเก็บบางอย่างไว้ไปบ้าง ให้พวกเขาเซอร์ไพรส์กันบ้าง ให้การรอคอยมันคุ้มค่า เพราะเราทุกคนก็รู้กันว่า แอนิเมชันใช้เวลาสร้างนานก็
แอนิเมชันใช้เวลาสร้างนานโคตร
เอาเป็นว่าพวกเราตื่นเต้นกันมากที่ได้แชร์จักรวาลนรกกับทุกคน และฉันหวังว่าทุกคนจะสนุกกับซีรีส์ใหม่ของ Cabela Boss
และ Hazbin Hotel ที่ Prime Video
ที่ Prime Video ขอบคุณทุกคนมากที่พาเรามาไกลขนาดนี้ เราคงจะไม่ได้ถ้าไม่มีพวกคุณ โอ้ฉันจะร้องไห้น้ำตาจะไหลแล้ว
น้ำตาไหลแล้วนี่จะจบแล้วเหรอ ไม่ไม่ไม่ช่างแม่งเหอะ ปิดท้ายยิ่งใหญ่ไปเลยดีกว่า
เฮ้ยเรสฉันว่าเราจบไปได้สวยแล้วนะ
ไม่ต้องรอแม่งแล้ว ดูนี่สิเรามีม็อกซี่ มีมิลลี่ แล้วก็ลูน่าสโตลัส แล้วก็ไอ้นี่มันใครก็ไม่รู้ แล้วก็มีไอ้เวรที่มันว่ากูบ้า แล้วก็เจ้าแมวด้วย
เอาไง
พวกเราอยู่กันพร้อมหน้าเลย
เดี๋ยวมันพอแล้ว
สนุกชิบหายเลยตอนนี้
มันเยอะเกินไปไหมคนมัน
แล้วก็เป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว
เดี๋ยว
ดูนี่สิ เรามีเอฟเฟกต์สีแดงที่ทุกคนพากันคลั่ง
เฮ้ยเดี๋ยว หยุดก่อนนะอลาเจอร์เขาเข้ากล้องไม่ได้นะ
ไปแล้วนะเจ้าพวกโง่ ให้เสียงภาษาไทยโดย Hellgate Studio
ให้เสียงภาษาไทยโดย LG 声優の声。